กราบสวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะขอรับ ในคลิปนี้ก็จะมาสร้างตัวละครกัน เอาเลยเข้าไปเลย Edit Mode นะขอรับ สร้างตัวละคร แล้วก็มันก็จะมีอาวุธพิเศษสำหรับตัวละครพิเศษด้วยนะครับ สำหรับตัวละครที่เราสร้างนั่นเอง ก็คือดาบใหญ่กับดาบกับโล่นะครับ ก็ ภาคนี้สร้างได้ทั้งหมด สิบ ตัวนะขอรับ เอาตัวที่ สิบ นี่แหละ เลือกเพศกันก่อนนะขอรับ มาเอาเพศหญิงเพศชายนะครับ ถ้าเพศหญิงก็จะเป็นดาบโล่นะขอรับ แต่ถ้าเพศชายก็จะเป็นดาบใหญ่ หรือมันใช้เหมือนกันได้หมดนั่นแหละนะขอรับ <laughs> ลืมไปลืมไปว่ามันใช้ร่วมกันได้นะขอรับอ่า แล้วก็เลือกทรงผมก่อนเลยนะขอรับ ทรงผมเอาแบบไหนดีอะแบบไหนดีอะท่านจอมจอมยุทธ เออพวกนี้ดูเป็นจีนหมดเลย เอานี่แล้วกันนะครับ ทรงผมแบบนี้แล้วก็ ใบหน้านะขอรับ ก็สามารถเลือกได้ตามนี้นะ โอ้โหแม่งหน้าจีนทั้งหมดเลย เอาหน้าเรียวๆขาวๆหน่อยแล้วกันเนาะ อยู่ไหนวะเมื่อกี้ อ่า นี่ไง เอาละต่อไปร่างกายนะครับ ส่วนสูงและความอวบอึมของร่างกายนะครับ ก็ใหญ่ๆไปเลย สูงๆใหญ่ๆครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะน่าจะน่าจะเซ็กซี่น่าดู ต่อไปครับเลือกชุดแต่งกายนะครับ ชุดแต่งกายของผม ยังได้ไม่ครบนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เล่นในโหมดไอตัวละครสร้างเลย เพราะว่าถ้าเล่นในโหมดตัวละครสร้างเราก็จะสามารถได้ชุดของตัวละครสร้างครบหมดทุกตัวนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวค่อยไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ อ่า ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา ไม่เท่ไม่เท่ สีอะไม่เท่ นี่ต้องสีม่วง ฮ่าฮ่า เอาแล้วนะขอรับ แล้วก็อันนี้เป็นการเลือกอาวุธของตัวละครนะครับ สามารถใช้อาวุธทุกตัวละครได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลย เราชอบตัวไหนเราก็เลือกเอา แต่ถ้าเป็นตัวสร้างก็จะมีอาวุธพิเศษก็คือดาบใหญ่กับเนี่ยครับ โล่กับดาบ อันนี้ไว้สำหรับผู้หญิงนะ <laughs> อ่า นี่เลยครับ ดาบใหญ่เลือกไปเลย และอันนี้จะเป็นส่วนของเสียงนะครับ เสียงก็เลือกเลยครับ ตามใจชอบ มีให้เลือกสามแบบนะครับ เออ ลืมตั้งชื่อ เดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อนนะครับ ก็เอาชื่อที่คุ้นหูก็เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนวะ F U C K เว้นวรรค แล้วก็ตัว Y ตัว Y อ่ะ Y แล้วก็ O แล้วก็ U นะครับ นี่ confirm นั่นแหละครับ ต่อไปก็เป็นการเซฟนะครับ เรียบร้อย เอาละ เดี๋ยวผมจะ ถ้าเราเริ่มเล่นตอนแรกอะอาวุธมันจะยังไม่แรงพอ เดี๋ยวผมจะไปหา ไปหาอาวุธให้นะครับ ก็เข้าไปที่ free mode เลยนะขอรับ นี่ด่านที่เราคุ้นเคย โหมดที่เราคุ้นเคยนั่นเอง แล้วเข้าไปด่านกวนอูฝ่าทัพทั้งห้านะครับ เอ้ย กวนอูไม่ได้ฝ่าทัพดิ เออ กวนอูหักด่าน นี่ กวนอูหักด่านทั้งห้า นี่เลยนะขอรับ เริ่มแรกเล่นในโหมด Easy ก่อนนะครับ ขอแนะนำเลย เราจะไปหาอาวุธให้ตัวละครกัน หาอาวุธเจ๋งๆกัน นี่เลยนะครับ นี่ ฟักอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ดูอาวุธอาวุธกันก่อนเลยนะครับ โจมตีห้า แล้วก็โจมตีต่อเนื่องแค่สี่ ผมใส่ม้ากระต่ายแดง แล้วก็ลูกแก้ว ลูกแก้วนี่ เอาเป็นอะไรดีอะ ลูกแก้วน้ำแข็งแล้วกันเนาะ ลูกแก้วน้ำแข็งดีกว่า ไม่รู้จะเอาอะไรไปดี เพราะว่าจอกเกาะก็ไม่เท่าไหร่ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็มูโซขั้นสุดยอดไปเลยนะขอรับ เอาละ จริงๆผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะ ผมก็จำไม่ได้นะขอรับว่าเวลาถ้าไม่ตายขั้นสุดยอดของดาบใหญ่มันเป็นท่าอะไร <laughs> จริงๆ อ่า นี่เลย กวนอูหักด่านครับ
Back to my brother's
ว่าไงละเตียวเลี้ยว นี่ โดนเข้าไปสิ ตกมาไปสินะขอรับ มา
Guan Yu.
สับ สับ จึก จึก ติดน้ำแข็งนะขอรับ นี่ ภาคนี้ติดน้ำแข็งง่ายมากนะครับ ใช้ลูกแก้วติดง่ายมาก
Battlefield once
โดน ฟัน เอาหนีอีก เฮ้ย มันจะหนีไปไหนเรา เฮ้ย เดี๋ยวดิ เออ ไปเถอะ ปล่อยเถอะ ปล่อยเตียวเลี้ยวไปเลยนะขอรับ เราไปเก็บอาวุธกันก่อนเลยนะครับ นี่เลยกล่องไม้สีแดงๆนะขอรับ เก็บมา ด่านนี้มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ เป็น แล้วก็เป็นด่านที่หาง่ายที่สุดแล้ว ผมถึงเลือกด่านนี้ไง ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ไอ้แนะแนวแนะนำวิธีการเล่นนะครับ เราไปหาดูเอา นี่ครับอ้าวกดสามเหลี่ยมเป็นโจมตีแบบไฟนี่ โอ้ไม่ต้องใส่ไอเทมไฟเลยเว้ย ชิวๆครับตัวนี้ ดาบใหญ่ครับดาบใหญ่มาครับฟันต่อครับ ตื้อเอาครับลองมูโซครับสุดยอด โอ้หมุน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 โชอุ้ยสับเป็นสายฟ้าลงมานี่ว่าโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง คือผมเคยเล่นแล้วแหละแต่ผมจำไม่ได้ไงว่าท่ามูโซมันเป็นท่าอะไรไง <laughs> เอาละครับได้ตาประทับมังกรมา ยี่อ่าใช้ได้สิบวินะครับมูโซจะเป็นอมตะอมตะภายในระยะเวลาสิบวินาทีแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วแหละมันหมดไปแล้ว เอาละครับมูโซเขาสุดยอดหมุนครับหมุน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  สับลงมาเป็นสายฟ้าอ่ามาอันนี้บล็อกได้เว้ยบล็อกธนูได้ เอาเลยนะขอรับนี่ถ้าใครจะปั้นตัวนะขอรับแนะนำเลยด่านนี้เลยนะครับนะขอรับ กวนอูหักด่านทั้งห้านะขอรับ นี่แหละโช นั่น เอาละมูโซเขาสุดยอด ปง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  สับลงมาเป็นสายฟ้าเป็นไงล่ะท่านจอมยุทธ สับเข้าไปสิไอตัวนี้ให้ขวานไหมอันแน่ได้ขวานจริงๆด้วย รองเท้าเทพก็มา ไปเลยนะขอรับ สับไปก่อนแล้วก็ไปเก็บอาวุธนี่อาวุธอยู่นี่ นี่เนี่ยได้มาแล้วนะขอรับ มาโอ้ยเจจอมาฟันข้าบังอาจมาฟันข้าเรียบร้อย เฮ้ยชุมนุมกันเยอะเกินไปแล้ว ประตูเมืองเปิดไปกันต่อเลยนะขอรับเจอสี่หลวงดักหน้าฟันซะเลยให้ตกจากหลังม้า มาครับเร่งเครื่องเลยนะขอรับนี่หัวสิงหัวสิงเร่งเครื่อง เอาละยันยืนยัน ปากกะเป่ายิงชุบโอ้โหไม่ได้พูดคำนี้ซะตั้งนานนะขอรับ <laughs> เออ เอาสิมาดิเอาผู้เฝ้าประตูเมืองอะว่าไงเล่าอ่าดรอปหัวสิงออกมา ฟันครับฟัน อย่าลืมเก็บดาบเก็บโล่ ที่ศัตรูมัน drop ด้วยนะขอรับจะได้เพิ่มพลังความสามารถของตัวละครของเราให้มันเก่งขึ้นโอ้ยตรงนี้ขวานเก็บมาเลยนะขอรับ ไปกันต่อเลย เอาละ ผู้เฝ้าประตูเมืองด่านที่สี่มั้งนะผมจำไม่ได้ นี่ก็เลยก็เก็บอาวุธไปด้วยนะขอรับ เอ้ยเจอเจอใจเย็นๆท่านจอมยุทธอุ้ยอุ้ยมันไม่ติดน้ำแข็งมันบล็อกอ่ะ โดนนี่ดื้อโอ้ยโดนอีกแล้วอะไรกันดิ บังอาจนักบังอาจนักเจ้าเรียบร้อยไงครับเล่นโหมดง่ายๆอ่ะมันผ่านง่ายอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปเล่นโหมดยากโดยที่อาวุธเราไม่สุดยอดก็ลำบากเหมือนกันนะขอรับ ไปเลยครับตาประทับมังกรสิบวินาทีขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเก็บนะขอรับนะเขาทูเขาทูเราว่าไงล่ะครับหมูน้อยเขาทูท็อปชับชับชับอืมติดน้ำแข็งเอาเสร็จดีครับยันยืนยัน ปากกาเป่ายิง ยิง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 ชุบโอ้โห อ่าเก็บดาบนะขอรับ อ่าขึ้นมากันต่อ ลุยกันต่อแถวนี้มันจะมีดอกขวานฟ้าหน้าดำออกมาด้วยนะ แต่เราอย่าเพิ่งเก็บนะครับ นี่แน่ติดน้ำแข็งไปดิยันยุนยันปักกะเป่ายิงโฉบ กระเด็นกระดาฮอนนี่ ผู้เฝ้าประตูเมืองตัวนี้ก็ให้หัวสิงมาด้วยนะขอรับ อ่าขวานโผล่มาแล้วนะขอรับ แต่เรายังไม่เก็บนะเราเอาไว้เก็บ ตอนที่เราจะ ขึ้นเหนือนะครับ
I won't let you escape!
นี่โดนเอาไม่ติดน้ำแข็งยันยืนยัน ปากกะเป่ายิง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 โฉบกระเด็นตายไหมตายไหม ตายไหมเอายังไม่ตายโดนเข้าไปนะขอรับเรียบร้อย เอาละไปเลยไปกำจัดแหหัวตุ้นนะขอรับ
Back and face me!
ตรงนี้ปล่อยไปปล่อยกวนอูเดี๋ยวกวนอูจัดการเองนะขอรับเพราะเราปราบแม่ทัพไปเรียบร้อยแล้ว เอาละ กวากหนามชิ้นใหญ่ก็คือแฮหัวตุ้นนะครับไปกันเลย ลุยกันแบบยาวๆมา อยู่นี่เอง แอบอยู่ในซอกหลืบอุ้ยไม่โดน
Then I guess you didn't come here to wish me farewell.
แอบ อยู่ในซอกหลืบเหรอ เอาละครับหัวสิง แฮหัวตุ้นก็เร่งเครื่องเหมือนกันแต่เร่งเครื่องก็ไม่ทันแล้วอ๋อตายละ <laughs> เล่นโหมด easy มันก็ง่ายอย่างนี้แหละนะขอรับ <laughs> แต่ถ้าเราไม่เล่นโหมด easy เราก็หาอาวุธไม่ได้นะครับเราก็หาเราก็เล่นเล่นด่านนี้ยากขึ้นนะครับ
Time we meet, you won't be so lucky.
เรียบร้อยนะครับเอาละต่อไปก็รอให้จบด่านนะครับ ระหว่างจบด่านเนี่ยตีป้อมก่อนเลยโต๊ะโต๊ะอุ้ยเป่ายิงฉุบ โอมให้ป้อมลงมาทับเราเล่นเล่น <laughs> เอาละต่อไปเราก็จะไปเอ้านี่ กดกระโดดสามเหลี่ยม กดกระโดดสามเหลี่ยมลงมาเป็นท่าเป็นไฟนี่ว่ะเออโจมตีเป็นไฟนี่นะ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ลูกแก้วน้อง ไม่ต้องใส่ลูกแก้วไฟเลยนะครับไอตัวดาบใหญ่เอาละเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปลุ้นอาวุธกันนะขอรับว่าเราจะได้อาวุธดีไหม แต่ถ้าเล่นโหมด easy อ่ะมันจะได้อาวุธไม่ค่อยดีหรอก คือถ้าเราเล่น easy จบแล้วแล้วเราได้อาวุธดีขึ้นหน่อยแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับเป็น normal hard อะไรไปนะครับจะได้อาวุธดีขึ้นเรื่อยๆนะขอรับตามนี้ เอาละมาดูคะแนนที่เราทำได้ แล้วก็ไปดูในส่วนของอาวุธกันนะขอรับ พลังโจมตีห้าน้ำหนักปกติไม่เอา เพิ่ม เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยดาบนี้ดีนี่ เฮ้ยได้ดาบได้ของดีอ่ะรอบเดียวจบเลยได้ของดีเพราะว่ามีคุณสมบัติพิเศษนะครับเพิ่มพลัง โจมตีมาให้ด้วยนะครับพลังโจมตีให้เท่าไหร่อ่ะไม่จำเป็นไม่สำคัญนะครับเราไปอัพได้ เอาละไปเลยนะครับเข้าแคมป์กันเลยนะครับไปอัพ อาวุธของตัวละครที่เราเล่นมาเมื่อกี้นี่เอง เนี่ยครับอัพ power นี่อยู่นี่เองนะครับ แล้วเราก็เลือกอาวุธนะครับเนี่ยครับที่มันมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยเอออัพไม่ได้โอ้หมด อ่าอันนี้อัพได้ เออพลังโจมตีสูงสุดยี่สิบนะครับแล้วก็ดูตัวละครนะครับเพิ่มไปเลยครับหลอดเลือดเต็มหลอดหลอดมูโซ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเฮ้ยเพิ่มพลังโจมตีได้แค่สองพลังป้องกันได้แค่หนึ่งโอ้โห เอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะขอรับคลิปต่อไปของสามก๊กภาคที่ห้าก็จะเป็นการเก็บอาวุธของไอ้ดาบใหญ่นี่แหละแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะท่านจอมยุทธทั้งหลายโวเย่